สวัสดีครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ เก็บเห็ด นางรมเทาครับ อุ้ยดอกสวยมากเลยครับ นางรมเทารีดก้อนของเรา ดอกสวยๆครับ บ้านผมก็จะเรียกว่าอ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อนงามหลายประมาณนี้นะครับ นางรมเทาที่เรารีดก้อนนะครับ เห็ดฟางยังไม่ได้ถ่ายช่วงนี้ก็ดูผมเก็บ เห็ดนางรมไปพลางๆก่อนนะครับ นะพี่น้อง ออกคักออกดีครับ ออกจนขายบ่ทันนะครับ เห็ดในตลาดก็หลายนะครับช่วงนี้เพราะว่าเห็ดป่าออก เห็ดป่าออกก็ จะมีผลกระทบบ้างนิดนึงนะแถวบ้านผมนะครับชัยภูมินะครับ ชัยภูมิบ้านผมก็จะมีผลกระทบหน่อยนึง ช่วงเดือน ปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยาครับเป็นเรื่องปกติของทุกปีนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็ ไปเรื่อยๆได้ แม่ค้าก็ยังรับอยู่นะครับ แม่ค้ายังรับอยู่ที่โลละ60 บาท เก็บง่ายป่ะพี่น้อง นี่ ยกนะ ยก ชึบ แบบนี้เลย นี่ครับ ไม่ต้องได้เคลียร์หน้านะครับ นางรมเราไม่ต้องได้เคลียร์หน้าใดๆนะครับ ก็คือเก็บผ่านได้เลย เว้นแต่ขามันจะขาดนะ ขาจะขาดคาก้อนคาอะไรก็ ค่อยได้เคลียร์นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ขาดไม่อะไรเราก็ไม่ได้เคลียร์ แล้วก็เก็บไปเลย นี่ออกทั้งข้างหน้านะครับ นี่ข้างหน้านู่นข้างหลัง นี่ข้างหลังก็ออก อยากส่องข้างหลังให้ดูจังเลยทุกคน แต่มันมุดยากนะ เนี่ยเห็นไหมครับ หน้าก้อนเขาสะอาดเลยพอเก็บออกมา เก็บออกมาหน้าสะอาดเลยครับ ไม่มี อะไรอะเศษมีขาติดนะครับ เก็บปุ๊บสะอาดปั๊บ เกือบเต็มตะกร้าอีกแล้วครับ แป๊บเดียว เห็ดแค่2แผงนะ โรงนี้จุอยู่ 4,900 ก้อนนะครับ 4,900 ก้อน แรกๆก็อยู่ข้างบนนะครับ พอ นั้นก้อนมันก็จะยุบยุบยุบลงมาเรื่อยๆนะ เพราะมันโดนดึงอาหารไปใช้ครับ อายุก้อนเข้าเดือนที่4นะครับ ที่รีดหน้าก้อนอยู่ ก็น่าจะจบที่4เดือนครับสำหรับก้อนของผม ก็ยังออกดีอยู่นะ หลายคนก็ถ้าเอาไปเปิดซื้อก้อนไปเปิดก็ เก็บอยู่หลายเดือนนะครับ4เดือน5เดือนเขาก็ยังเก็บกันอยู่ แต่ถ้าเราทำ เป็นเชิงธุรกิจหรือกิจการ ส่วนมากเขาก็จะเอาเห็ดแค่ 3-4 เดือน ก็ต้องเริ่มทำเอาก้อนใหม่เข้ามาเปิดแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้มัน เห็ดมันไม่ขาดช่วง ไม่เสียโอกาสทางผลผลิตนะครับ จะเต็มแล้วทุกคน นี่คือนางรม M3 เนี่ย ก้อนที่เขาออกข้างหลัง อุ้ยหล่น หล่นอีกแล้ว มุดเก็บมาแล้วนะครับ <laughs> มุดเก็บดอกมาแล้วเรียบร้อยครับทุกคน นะครับ ก็ตะกร้าที่2ของ วันนี้นะครับ คิดซะตะกร้าละ300 บาทนะครับ2ตะกร้าก็600 บาท เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเก็บอีก นี่เป็นเห็ดรีดก้อนนะครับ เดี๋ยวแบบนี้เราก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับ ยังเหลืออีกเยอะครับ นี่ เหลืออีกเยอะ แล้วก็เล็มเสร็จเรียบร้อย จบการเก็บเห็ดสำหรับวันนี้นะครับ ช่วงเช้ามาหาบ่าย เราเจอกัน ช่วงค่ำๆหรือตอนเช้าอีกทีหนึ่งครับ ฝากคลิปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ เดี๋ยวจะพามาดูการทำก้อนทำการเก็บเห็ดนะ ถ่ายบรรยากาศการทำงานในฟาร์มของเราให้ดูอีกนะครับ